คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนไปรีวิวเลนส์ตัวหลักที่ผมใช้มาโดยตลอด โดยต้องบอกนะครับว่าตอนนั้นที่ผมซื้อเนี่ยซื้อมาด้วยราคามือหนึ่งกระเป๋าแห้งเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยประมาณ สี่หมื่น ในกรณีที่อยากได้มุมกว้างสุดเนี่ยเราก็สามารถได้มุมที่เป็น wide ถึง ยี่สิบ สามารถทำให้เอาไป vlog หรือว่าถ่ายคลิปในระยะใกล้ๆแบบนี้ได้ กรณีที่เราต้องการซูมทางยาวเนี่ยเจ็ดสิบ เราก็สามารถหมุนซูมออกมาแบบนี้ ซึ่งจะทำให้ได้มิติของภาพและมีการดึงเข้ามามากขึ้น ห้องของผมเนี่ยมันไม่ได้กว้างมาก มันมีระยะที่แคบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดระยะเลนส์เป็น ยี่สิบสี่ ผมมองว่ามันอาจจะดูอึดอัด ในเรื่องของ เอฟ สี่ ล่ะ มันพอหรือเปล่า เอฟ สองจุดแปด จะดีกว่าไหม ตรงนี้ผมต้องพูดเลยนะครับว่าตอนก่อนจะซื้อเนี่ยผมก็คิดในจุดตรงนี้ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยถ้าเป็นงานถ่ายรูปผมเชื่อว่าควรขึ้นไปเล่น เอฟ สองจุดแปด เลย ซึ่งเป็นตัว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ แต่ถ้าเกิดเป็นงานวิดีโอเนี่ยสำหรับ ยี่สิบ เจ็ดสิบ เนี่ยมันพอจริงๆนะทุกคน ในงานวิดีโอเนี่ยบางครั้งเราไม่ได้ต้องการเบลอด้านหลังที่มากถึงขั้นต้องใช้ สองจุดแปด นึกภาพไหมอันนี้ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะ แต่พูดจริงๆว่าการถ่ายให้เห็นบริบทอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นส่วนสำคัญแถมเวลาที่เราบิดไปที่ เจ็ดสิบ ใช่ไหม เอฟ สี่ ก็จริงแต่ไป เอฟ สี่ ที่มันเบลอมากนึกภาพไหมด้านหลังอะในส่วนของความคมเนี่ยแน่นอนถึงจะไม่ใช่ จี เอ็ม แต่เป็นเลนส์ระดับ G เนี่ยมันก็ให้ความคมที่แบบ very good เลยอะซึ่งตัวนี้ผมใช้มาประมาณเกือบ สอง ปีตั้งแต่เลนส์เพิ่งออกใหม่ๆเลยต้องบอกว่าประทับใจมาก มันได้แบบช่วยผมในการทำงานเยอะมากอะทุกคน ซึ่งกรณีที่ผมอยากได้แบบเบลอหลังมากๆเบลอหลังจัดเนี่ยผมจะมีเลนส์อยู่อีกสองตัวนะครับ ตัวที่ถ่ายอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็น Sigma สิบหก เอฟ หนึ่งจุดสี่ กับ Sigma สามสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับก็จะมีทั้งหมด สาม ตัว ซึ่งจะใช้ทดแทนกันได้โดยที่ผมสัมผัสได้ถึงความต่างนะครับ ในส่วนของตัว Sigma เนี่ยในการถ่ายในการอะไรแบบเนี้ยมันจะให้ความคมพวกขอบอะไรแบบเนี้ยมันจะมีความชัดกว่า แต่ถ้าเกิดตัว Sony เนี่ยมันจะให้ไปในทิศทางที่นุ่มมากกว่า โดยภาพรวมเนี่ยแม้เลนส์ตัว Sigma เนี่ยตั้ง สิบหก สามสิบ จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน จนถึง หมื่น ต้นๆ แต่ผมอยากจะบอกว่าความโหดเนี่ยแทบไม่แพ้กันเลย เพียงว่าเลนส์ตัว ยี่สิบ เจ็ดสิบ ตัวเนี้ยมันให้ความคุ้มค่าที่มากกว่า เราไม่ต้องคอยเปลี่ยนเลนส์บ่อยๆ สามารถจะใช้ระยะต่างๆ ได้เพียงแค่บิดนะครับ เป็น ยี่สิบ สามสิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบ ง่ายๆจบ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยก็น่าจะเป็นตัวที่แบบให้อีกยาวเลยทุกคน ยกเว้นว่าอาจจะมีตังไปอัพเป็น ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เอฟ สอง หรืออาจจะไปตัว ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ สอง ที่เพิ่งออกใหม่ คลิปนี้เนี่ยหวังว่าเพื่อนๆจะชอบและก็ได้อรรถรสในการรับชมรับประสบการณ์ใหม่ๆ ในแง่มุมของการใช้เลนส์ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดหัวใจกดติดตามบันทึกและกดแชร์ให้กับผมด้วยบาย